หวยออกอะไร เรื่องของมึงนะกูไม่บอกมึงหรอก พอเวลากูให้ไปเดาหวยกันแม่นหน่อย5-6 งวดนี่เอากันใหญ่นะเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้กูไปไหนมีแต่หวยเต็มไปหมดนะ มึงเล่นหวยด้วยเหรอ
หนูไม่เล่นเพื่อนฝากถามค่ะ
แล้วเพื่อนเล่นไหม
เพื่อนหนูเล่นนะอาจารย์
เล่นเยอะไหม
น่าจะเยอะนะอาจารย์
โหกูสงสารพ่อแม่มึงจริงๆเลย อย่าไปเล่นมันเลยมันไม่มีประโยชน์หรอกการเล่นหวยรวยเบอร์มันไม่ได้รวยจริงหรอกคำถามคือถ้าอาจารย์รู้จริงว่าหวยออกเลขอะไรกูจะบอกมึงเพื่อกูก็ไปกว้านซื้อเองไปซื้อเองไม่ถูกไม่ดีกว่าเหรอใช่ป่ะไม่ต้องทำงานทำการแล้วในชีวิตเนี่ยเอาเงินเอาทองไปบำรุงฟุ้งเฟ้อเหิมตัวเองดีกว่าถูกต้องปะล่ะถ้ามันมีคนในโลกรู้หวยรวยเบอร์เวลาเราไปถามไอ้พวกหมอดูร่างทรงเนี่ยเลขออกอะไรหวยออกอะไรขอให้รวยทีเถอะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทีเถอะมึงไปถามว่าอีกคนนั้นเคยถูกรางวัลที่หนึ่งหรือยัง ยังแล้วมันถ้ามันรู้เลขจริงอ่ะมันไม่ไปเดินกว้านซื้อเลขเองแล้วมารวยเองไม่ดีกว่าแล้วมันจะไปแบ่งปันเงินคนอื่นทำไมสุดท้ายแล้วตัวมันเองก็ยังไม่ได้รวยแล้วเราจะไปขวนขวายให้หาเลขจากสิ่งเหล่านั้นไปเพื่ออะไรไม่มีประโยชน์ไม่กอบด้วยประโยชน์เลยแม้แต่นิดเดียวเพราะนั้นไม่ต้องไปสนใจไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตแล้วหวยเนี่ยเรียกว่าอบายมุข อบายมุขเนี่ยเรียกว่าทางเสื่อมแห่งทรัพย์ ดังนั้นมันจะเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์วิธีการนั้นเป็นนักศึกษาเนี่ยใครเรียนบัญชีบ้างอ่ะ ต้องเรียนบัญชีป่ะ พวกคณะบริหารต้องเรียนบัญชีนี่เรียนบริหารมีป่ะมีมันต้องเรียนบัญชีแหละบัญชี1บัญชี2บัญชีธุรกิจมันต้องมีอยู่แล้วมันเป็นบัญชีพื้นฐานแต่ผู้ที่เรียนพวกคณะนิเทศศาสตร์คงไม่ได้เรียนบัญชี เวลาเราเรียนบัญชีลองกลับไปทำรายรับรายจ่ายง่ายๆไม่ต้องเรียนบัญชีทำรายรับรายจ่ายก็ได้ ทำข้างหนึ่งเนี่ยรายจ่ายทำอีกข้างหนึ่งรายได้ ลองทำนะ มึงจ่ายซื้อหวยไปกี่บาทเขียนลงมาช่องนี้เลยอีฝั่งนี้มึงถูกหวยกี่บาทรวมเลยหักค่าใช้จ่ายไว้นะอย่าไม่หักนะแล้วมึงเขียนเลยรายรับเท่าไหร่แล้วไปรอดูสิ้นปีว่ามึงขาดทุนหรือได้กำไร มึงว่าขาดทุนหรือได้กำไร ขาดทุนแน่นอนเจ๊งรับประกันไม่เหลือผ่านไป 3-4 งวดมึงก็เจ๊งบงแล้วบอกให้ไม่มีทางรอดถึงสิ้นปีหรอกแต่สุดท้ายเรายังเลือกที่จะเล่นต่อไปไหม เล่นก็เรื่องของมึงอะนะถ้าจะเล่นต่อไปกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ไม่รู้จะสรรหาขุดคำอะไรมาด่านะ คือมันเป็นทางเสื่อม เราจำไว้พวกนี้เรียกว่าโภคทรัพย์มันเป็นบุญเก่าของเราถ้าวันหนึ่งเราเล่นหวยแล้วมันจะถูกนะเดี๋ยวมันจะถูกของมันเองถ้ามันไม่ถูกซื้อให้ตายก็ไม่มีวันถูกจำไว้ เรียกว่าโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญดังนั้นขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีสติสัมปชัญญะให้รู้จักประมาณในการเล่นอย่าเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนตนเอง แล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันจะถูกมันถูกอยู่แล้วไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมันถ้ามันจะถูกมันถูกมันไม่ถูกเล่นให้ตายขวนขวายให้ตายมันก็ไม่ถูก ประมาณนี้เนาะ มีคำถามอีกไหม อ่ะ ได้อีกคำถามอีกสองคำถามอ่ะตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้อ่ะแล้วก็ตรงนี้อ่ะแค่นี้เนาะ
อาจารย์หนูถามสองคำถามได้ไหมคะ
ไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ค่ะไอเสื้อน้ำเงิน
อ่ะ อ๋อไอ้คนชั่วที่สุดเนี่ยนะ
อันนี้คำถามจากทางบ้านค่ะอาจารย์มีเพื่อนฝากถามมา เพื่อนมันมีคนคุยค่ะแล้วก็เหมือนเลิกคุยกับคนคุยไปแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนแบบเหมือนตกลงกันแบบว่าเออจะไม่หายไปแต่อยู่ดีๆวันหนึ่งเขาหายไปเลย อาจารย์คิดว่าเขาต้องรู้สึกยังไงเหรอคะ
ต้องรู้สึกฉลาดได้แล้วนะ ว่าเขาหายไปจากมึงแล้วต้องรู้ได้แล้วว่าเขาหายไปไหน มันมีอยู่สองกรณีคือตายไปแล้วกับสองคือเขาไปหาคนใหม่แล้วนะมันก็มีอยู่แค่สองอย่าง เพราะฉะนั้นควรแก่การรู้สึกอะไรควรแก่การรู้สึกมีสติรู้ตัวได้แล้วว่าเขาไม่เอามึงแล้วตอนที่เขาไปจากมึงแล้วควรจะรู้แก่ตัวได้แล้วว่าไม่ใช่ว่ามานั่งรอคอยกันอยู่ว่าเดี๋ยวเขาคงกลับมาเองแหละ กูว่ารอคอยหมากลับบ้านยังง่ายกว่ารอคอยผัวนะกลับบ้านกูมั่นใจได้เลยวิธีการคืออะไรกลับมาอยู่กับตัวเองยอมรับตามความเป็นจริงว่าเขาเดินออกจากเราไปแล้ว ตั้งสติใหม่ คำถามต่อไป
ค่ะ ไอ้พวกที่เราชอบล้อชื่อพ่อชื่อแม่คนอื่นนี่บาปไหมคะอาจารย์
ก็บาปมันมีเจตนาอันนี้ผิดอยู่แล้วนะมันมีเจตนาทำให้เรารู้สึกเดือดดาลเดือดเนื้อร้อนใจอันนี้เป็นมโนกรรมเป็นวจีกรรม อันนี้ผิดอยู่แล้วนะอย่าไปล้อชื่อพ่อชื่อแม่ชาวบ้านเขานะ มันไม่ดี
แล้ว ค่ะแล้วถ้าเราล้อกลับนี่เราบาปด้วยไหมคะ
เอาก็มึงเลวกว่ามันเนี่ยถ้างั้นอ่ะ เขาด่ามึงมาเขาเลวแล้วไงมึงด่าเขากลับก็เลวหนักกว่าเดิมไง พุทธเจ้าบอกว่าใครด่าเรามาเนี่ยเขาเลวแล้วเราด่าเขากลับเราเลวกว่าเขาเพราะเรามีเจตนาประทุษร้ายยิ่งกว่าเขาเพราะเวลาเขาด่าเรามาเนี่ยเราก็โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทเวลาเราจะด่าเขากลับเราก็พยายามคิดค้นวิธีการที่จะด่าเขาเจ็บกว่าเดิมอย่างเงี้ยเราจึงเลวกว่าเขา อ่ะ กล้องไม่หันกันเลยเหรอ อ่ะถามเลย
ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปไหว้พระขอพรแล้วเราสวดมนต์ผิด เราจะได้พรข้อนั้นไหมคะ
แสดงว่ามึงไม่ได้ฟังที่กูสอนมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลย วันนี้กูมาเสียประโยชน์มากเลยนะเนี่ย อาจารย์พูดว่ายังไง การอ้อนวอนล้อคอยรอคอยรอผลหวังผลโดนบันดาลมีไหม ไม่มีดังนั้นเวลาเราไปขอพร มันจะได้ไหม มันย่อมไม่ได้พรนั้นด้วยการขอแต่มันจะได้ด้วยอะไรด้วยการลงมือกระทำเช่นเราไปขอให้ตัวเองเนี่ยเรียนจบเราคิดว่าเราจะได้พรนั้นไหมไม่มีทางได้พรนั้นจนกว่าเราจะอะไรไปสร้างเหตุปัจจัยในการตั้งใจเรียนเพื่อให้ตัวเองเรียนให้จบตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนเนี่ยเรียกว่าพร พรอันประเสริฐสูงสุดเลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีในเวลาใดเวลานั้นเรากำลังทำอะไรอยู่กายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตถ้าเราทำตามความสุจริตตามทางกายวาจาใจได้เนี่ยเรียกว่าพรอันประเสริฐสูงสุดพรคือการลงมือกระทำแล้วได้รับผลจากการลงมือกระทำนั้นแล้วเป็นไปตามความคาดหวังของเรานั่นแหละเรียกว่าพรนั่นแหละเรียกว่ามงคลเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราไปอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไปนั่งสวดมนต์สวดผิดไม่ผิดสวดถูกไม่ถูกไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือมึงทำไหมถ้าไม่ทำไม่มีผลอะไรแม้แต่อ้อนวอนสวดมนต์ถูกแต่ไม่ลงมือกระทำให้ตายก็ไม่ได้ดังนั้นไม่เกี่ยวกับการสวดการอ้อนวอนขอร้องพรหวังผลสวดผิดสวดถูกไม่เกี่ยวเกี่ยวกับการลงมือกระทำของตัวเองถ้าลงมือทำย่อมได้รับผลแต่อย่าไปคาดหวังไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันถูกมันผิดไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะได้หรือไม่ได้หน้าที่เรา สร้างเหตุปัจจัยไปตามความเป็นจริงเป็นแบบไหนปล่อยให้มันเป็นไปแบบนั้นเช่นเรากินข้าวอ่ะเราจำเป็นต้องมานั่งคาดหวังไว้ว่ามันจะอิ่ม ไหนขอดูหน่อยใครกินข้าวคาดหวังว่าจงอิ่มจงอิ่มหรือไปนั่งสวดมนต์หรือไปนั่งจุดธูปฉันจงอิ่มเถอะสรุปมึงตายหรือยังเนี่ยจุดธูปตั้งถาดอาหารอยู่ข้างตัวเองแล้วหวังให้ตัวเองอิ่มไม่ต้องหน้าที่เราแค่อะไรกินเข้าไปมันอิ่มตอนไหนก็ตอนนั้นถูกไหมไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันต้องอิ่มภายใน5นาทีอิ่มภายใน10นาทีไม่ต้องเราแค่กินไปเรื่อยๆอิ่มตอนไหนก็คืออิ่มตอนนั้นแล้วต้องไปนั่งคาดหวังว่ามันจะขี้ตอนไหนคาดหวังไหมไม่ต้องไปคาดหวังเดี๋ยวเวลากระบวนการร่างกายกระบวนการทางร่างกายมันเป็นยังไงเดี๋ยวมันก็ไปขับถ่ายขี้เยี่ยวตามเหตุตามปัจจัยของมันเองเพราะทุกอย่างมันเดินตามเหตุและผลตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตัวเราเองไม่มีการร้องขอรอผลดลบันดาลไม่มีทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นตัดเรื่องการขอพรออกจากชีวิตเราไปเลยไม่มีเวลาไปกราบไหว้พระพุทธรูปไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้เพื่อระลึกนึกถึงคุณงามความดีระลึกนึกถึงหลักคำสอนเพื่อจะได้นำหลักคำสอนของสิ่งที่เรากราบไหว้มาปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้แล้วเราจะได้นำหลักการสอนนั้นมาแก้ไขชีวิตเรามาดำเนินการในชีวิตเราสุดท้ายเราจะได้รับผลหรือรับพรตามการกระทำทางกายวาจาใจของเรานั้น ประมาณนี้เนาะ โอ้ยมึงเอาซะกูเจ็บคอนะเนี่ย ต่อคำถามสุดท้ายป่ะสุดท้าย นี่
ถ้าหนูรู้สึกว่าเพื่อนเหมือนพระพุทธเจ้าแล้วหนูเรียกเพื่อนว่าพระพุทธเจ้าแต่เพื่อนไม่โกรธนะคะจะบาปไหม
เรามีเจตนาว่ายังไง เจตนาในใจเรามีเจตนาในการปรามาสว่าร้ายพระพุทธเจ้าไหม มีเจตนาต้องการดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นพระพุทธเจ้าไหม ไม่มีถ้าไม่มีก็ไม่บาปแต่มันเป็นการเขาเรียกอะไรมันเป็นการ หมิ่นน่ะหมิ่นโดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้นการเอาของสูงคำว่าของสูงนี่ไม่ใช่ว่าสูงเกินฟ้าแต่เราต้องอยู่ว่าอยู่ในบริบทหรือฐานะของความเคารพ ไอ้ที่เราเรียกกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ย พอเวลาเราไปพูดถึงชื่อพระพุทธเจ้าในการเอาลักษณะบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาล้อมาเลียนหรือมาแบบมีเจตนาล้อเลียนอะไรพูดได้ง่ายหรือแซวเพื่อนอย่างเงี้ยมันก็มีเจตนาในการประทุษร้ายอยู่เหมือนกันแต่เราไม่ได้มีเจตนาอาฆาตแต่มันมีเจตนาประทุษร้ายแบบเล่นกันนะเล่นกันในฐานะเพื่อน อันเนี้ยมันก็ลักษณะเข้าข่ายล้อเลียนการล้อเลียนนี้ก็มีวิบากกรรมนะ มีวิบากกรรมเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงอย่าไปแตะต้องถึงพระพุทธเจ้าดีที่สุด อันนี้จะดีกว่า น่าจะหมดแค่นี้เนาะ ก็ ไม่มีแล้วใช่ปะไม่มีโอเคไม่มีใครรออยู่เนาะ โอ้พอแล้วเนี่ยเห็นไหมกูบอกแล้วเดี๋ยวพอเวลาจะหมดเวลามันจะมีคนตั้งคำถามไม่ทันแล้วเอาไว้โอกาสหน้าถ้าจะมีโอกาสมาอีกก็เดี๋ยวเอามาตอบคำถามต่อไปถามในไลฟ์สดนะ โดยเฉพาะพวกมึงเนี่ยกูอยากให้มึงไปถามในไลฟ์สดมาก <coughs> ก็ฝาก หลักเกณฑ์หลักการคำสอนพระพุทธเจ้าให้พวกเราเนี่ยตั้งใจในการศึกษาลองเริ่มต้นในการศึกษาถามตอบแบบนี้เยอะๆถ้ามีเวลามากกว่านี้อาจารย์ก็จะอยากถามตอบมากกว่านี้แต่อย่างบางที่ไปเนี่ยอาจารย์ไม่บรรยายนะเพราะเหมือนเขาเอาคำถามมารอไว้เลยอาจารย์ก็ตอบคำถามเลยมันก็สนุกสนานเฮฮาดีแล้วมันได้ความรู้เจาะจงไปที่พวกเราโดยหลายคนเพราะว่าบางทีอาจารย์ตั้งคำถามให้พวกเราไม่ได้แต่พวกเราในฐานะวัยรุ่นด้วยกันเองเนี่ยเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราสงสัยกันโดยมากเราจะสงสัยเรื่องอะไรก็ไว้วาระโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสกลับมาอีกไม่ตายซะก่อนนะหรือไม่ติดคุกซะก่อนอย่างเงี้ยนะหลายคนก็จ้องจะเอากูเข้าคุกให้ได้เหมือนกันนะแต่ยากบอกเลย ก็พยายามจะกลับมาสอนธรรมะแล้วก็พยายามรอบหน้าไปได้ก็เดี๋ยวจะมาตั้ง Q&A ตอบคำถามกันเลยอย่างเดียวมันก็จะได้เข้ากันได้กับบริบทของพวกเรากันโดยตรงก็จะขออนุโมทนาสาธุกับนักศึกษาทุกคนนะที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังในวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนตั้งใจในการใช้ชีวิตขอให้เรียนจบตามบริบทที่ตัวเองได้วางแผนไว้เมื่อเรียนจบไปแล้วก็ขอให้ตั้งหลักตั้งเกณฑ์ในการที่จะทำสัมมาอาชีพมีอาชีพชอบในการหาเลี้ยงชีวิตของตัวเองอย่าหาเลี้ยงชีวิตผิดอย่าดำเนินชีวิตด้วยความผิดใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้มีความสุขในปัจจุบันให้มากยิ่งขึ้นไปใครมีความทุกข์ร้อนเรื่องอะไรอยู่ก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาในการใช้ชีวิตไปนั้นได้โดยเร็ววันถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ
ระหว่างนี้ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์เบียร์นะครับขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ท่านนี้นะครับ
อยากถ่ายตรงไหน ให้เลือกเลยถ่ายตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ที่หนูไม่อ้วนค่ะ
โอ้มึงไม่มีที่แล้วไม่มีที่ถ่ายแล้วกูว่า ถ่ายตรงนี้มาหรือถ่ายให้เขาหาเพื่อนไหม ถ่ายนี่ สาธุสาธุสาธุนี่เขาเรียกว่าชั่วจะได้ดี ถ่ายรูปไหม เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วยังเนอะอาจารย์ยืนตรงนี้แล้วถ่ายบนเวทีได้ไหมยังไม่ได้ถ่ายใช่ปะ เซลฟี่เหรอ อ๋อถ่ายไปแล้วใช่ไหมอ๋อถ่ายไปแล้วอ๋อกูลืมไปแล้ว ทีนี้จะต้องขอคิวถ่ายรูปอะไรไหม ได้อาจจะพอมีเวลาอยู่บ้างถ้าคนที่จะถ่ายถ้าคนที่ไม่ถ่ายก็ไม่ต้องต่อแถวก็ได้ก็ต่อแถวออกมาทางนี้ก็ได้แล้วก็โอ้
นะครับพอดีท่านอาจารย์มีภารกิจต่อนะครับ เข้าฝั่งนี้ก็ได้ครับมาเข้าคิวฝั่งนี้
เอาดูแอดมินไปก่อนนะฮะ
ทางห้องครับอาจารย์ โทรศัพท์เปิดกล้องไว้ไม่ต้องอัดวิดีโอนะครับอย่าอัดวิดีโอนะเปิดกล้องถ่ายรูปเท่านั้นนะ เป็นภาพนิ่งนะครับ เดี๋ยวมีพี่เขาถ่ายให้นะครับ เข้าคิวเลยเข้าคิวเลย